ได้แล้วครับซื้อไหน
แกซื้ออย่างก็
ซื้อเตียวไหนวะครับ
อ๋อแก
ถุงตีนแกขายเข้าได้ได้ครับ
ขายข้าวได้หลายเลย
ครับได้หลาย
อ๋อ
เตียวเอางานหมดเลยวะครับ
ฮะ
เตียวเกางานหมดแล้ววะ
<laughs> อันเตียวเตียวไหนเก่า
เนี่ยเนี่ย
<laughs>
ไปยัง
แต่ไม่น่าหนาวเลย
เตียวไหนแกเก่าแกยันกะ
ครับ
แกได้เข้าหลายเนาะซื้อเตียวไหนใหม่เนาะ
ได้เข้าหลายครับ
อ๋อเออเออเออ
ซึ่งสีนะ
อ๋อเอาเรื่องทีนะเตียวไหนเนาะเอาได้
อร่อย อันนี้รองเท้าสีขาวมาตรฐานชายไทย
อันนี้มันยาวพอยังถุงตีนนักฟุตบอลนี่
อ๋อเป็นรองเท้าห้าง
รอเอามาใส่กับเครื่องห้าบโอเค
อ๋อ
แกไป ปรุงน้ำเหมาผมอยู่กะ
นี่ปรุงน้ำเหมาหม้อนั่น
ไหน แกซื้อเกิบไหมหมอ
ครับซื้อเกือบใหม่มาครับ
โอ้ขายเข้าได้หลายเนาะ
ก็ได้หลาย
เอากี่กูแม่ง ตั้งแต่ขายข้าวนี่ซื้อเกือบไม้ความไม้หมด
ครับแต่เราไม่ซื้อกระแตะครับ
ฮะ
ซื้อกระแตะ
อ๋อเอาเกือบแตกก่อนก็ได้เนาะ
นอกก็อ่ะ
ถ้าเข้าบรีบนี่จะซื้อเกือบหนังนี่วะ
<laughs> โอ้กดอย่ามาเลือกเหมือนได้ว่ะพี่แบงค์
ตีนแก๊บะเต่ากันสิ
ฮะ
ตีนแก๊บะเต่ากัน
อ๋อ
ข้างหนึ่งจะเอาเบอร์เก้าข้างหนึ่งจะเอาเบอร์สามสอง
อ๋อมันมันจะได้นะตีนมาเต่าวะ
ครับ พึ่งจีมันอย่า
นะ
ข้าวสร้างอ่ะ
<laughs> เป็นดาวช่างนี่
พึ่งพึ่งที่ตีนแกเดี๋ยวถ้าตีนหายแล้วจะเอามาเปลี่ยนเลย
อ๋อ <laughs> เลือกเหมือนแกเนาะ
จะเป็นเหลียกให้อยู่สิลูกซ้อนะ ได้ได้ได้เบอร์เก้ามาขอนเดียวอยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสอบเบอร์สามสิบสองแหมขอน